โอ้นะโมตัสสะภะคะวะโต สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผม WhiteBearZ ใน Tree of Savior ไม่ใช่แล้วครับนี่มัน Ragnarok วันนี้ผมก็จะมาเจาะรูขวานออกกันนะครับ ขวานออกอาวุธครับขวานออกเป็นอาวุธ เอใช่ไหมวะ มีไหม เอา ขวานออกเป็นอะไรวะเนี่ยเป็น B อ่ะ แล้วขวานออกเป็น S อ่ะเป็น B นี่ไงขวานออก ใช้เงิน 200,000 1โอริคอนวัตถุดิบขวานครบ เจ้าเอามาครบหรือเปล่าครบดิ เอาไงครับนับ1 2 3เจาะเลย บึ้มมาแล้วหนึ่งแล้วเจอกันใหม่
อย่าได้หมุนเดี๋ยวอย่าเพิ่งรีบเจาะ
ทำไมอ่ะ
รอเบนบอก มันต้องใช้จังหวะแบงค์
จังหวะอะไรเบน ไหน
มันต้องหมุน
รอ
เบนน่ะนักเจาะมาก่อนเนี่ยเจาะขายมาน่ะ
นักเจาะ ไม่เป็นนักเจาะครับ
แบงค์ไม่ใช่เจาะแล้วกดไปเลยมันไม่ได้
รอถึงหน้าเจาะแล้วเนี่ย
ยังได้ยัง
มาหน้าเจาะแล้วเนี่ยรอนานแล้ว
อ้าว
อะไรนะ
เจาะ
ระเบิด เหลือ3อันแล้วเบน
โอ้ยคือมันต้องนับจังหวะหมุนเบนน่ะนับจังหวะหมุนลูกศรหนึ่งสองถ้าหาได้ปุ๊บ ถ้าเป็นเสื้อผ้าหมุนเจ็ดครั้งเจ็ดครั้งทุกครั้งแล้วก็จะติดทุกครั้งแต่ว่าต้องเสี่ยงหาให้ได้
อ้าว ระเบิดไปอีกอันหนึ่งแล้วอ่ะ
เฮ้ยห้าครั้งเอาลูกศรให้หมุนห้าครั้ง ไม่เอาดีกว่าเก้า ลูกศรมันจะหมุนกลับมาที่เดิมอ่ะ
1 2 3 4 9นะ
เออแล้ว
6 7 8ระเบิดอยู่ดีอะไม่เห็นเกี่ยวเลย
เฮ้ย
อะไรก็ไม่เกี่ยวหรอก มา
เกี่ยวดิ
อันสุดท้ายแล้วเบน
เออแล้วแต่แบงค์แล้วกัน ให้เซฟไปเจาะไป
อันสุดท้าย ถ้าไม่ติดก็หมดแล้วครับ1 ล้าน1 ล้านนี่หมดไปกับการเจาะ
ล้านหนึ่งเลยเหรอ
เอาก็เจาะทีละ 200,000 น่ะ
โอ้ my god
5 ครั้งก็ล้านหนึ่ง
โอ้ยเมื่อก่อนมันเจาะง่ายวะ
เปอร์เซ็นต์มันมั่ววะเนี่ย หมดครับ
เฮ้ย
แม่ง ไหนโชว์สิ
ตบมือให้เลยนะติดอ่ะ ยืนตบมือเลยนะ
ตบมือตบมือ
ตังแสนหนึ่งด้วย
ดูตังค์ เหลือแค่นี้ครับ อะไรเลยไหนแล้วล้อตบมือเนี่ย เฮ้ย
เขาต้องไม่รีบแบงค์รีบทำไม
รีบสิ จะใช้วอล เฮ้ย อันนี้ใครเจาะเบนซ์เหรอ
เบนซ์ ติดป่ะ
ก็ดังบั้มดังปั้งอ่ะ
เออไม่ เสียงเอานึกว่าติดแล้วมันไปแห่ทำไมล่ะ การที่คุณจะต้องจับคนหรอกมันต้องใช้จังหวะแล้ว ไม่ได้จังหวะเนี่ยต่อไปมาแล้วจะจับแล้วก็เดินได้ ได้ยัง อ่ะ เพราะว่าคือจังหวะหมุนได้จังหวะหมุนหนึ่งห้าไปจังหวะหมุนเจ็ดครั้งเจ็ดครั้งห้าเจ็ดครั้งแต่ว่าอย่างไรห้าครั้งสามห้าครั้งได้แล้ว สามหนึ่งสาม
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 5 5 5 ก็
เดี๋ยว เอาไปก็